สุดช็อก สรพงษ์ ชาตรีป่วยมะเร็งสมอง เผยเหตุปิดข่าวไม่บอกใคร จากกรณีข่าวการป่วยของนักแสดงรุ่นใหญ่เอกสรพงษ์ ชาตรี ที่ตอนนี้กำลังพักรักษาตัว หลังตรวจพบว่าเป็นโรคป่วยมะเร็งสมอง ซึ่งทำเอาแฟนละครตกอกตกใจไม่น้อยหลังทราบข่าวดังกล่าว ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังผู้บริหาร และเจ้าของค่ายโคลีเซียม อย่างพรพรพิมลมั่นฤทัย ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ไปเยี่ยมสรพงษ์และมอบความช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น โดยพรเปิดเผยว่าเรื่องเอกพี่ทราบข่าวว่าเขาป่วยมาจากคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ว่าพี่เอกป่วยเป็นโรคมะเร็ง และพี่ก็ฟังจากหม่อมภรรยาของท่านมุ้ย มะเร็งสมอง แต่ไม่กล้าถามเขาว่าเป็นมะเร็งขั้นไหน ตอนที่หม่อมท่านบอกก็คือบอกว่าเอกต้องไปฉีดยาเพื่อบำรุง กำลังหาคนในวงการช่วยเหลือ และบอกว่าพี่พรช่วยหน่อยได้ไหม เราก็บอกว่าได้ไม่มีปัญหาเลย เพราะเราโคลีเซียมร่วมงานภาพยนตร์กับเอกมาสิบเรื่อง เขาเป็นนักแสดงที่ดีมาก ทุ่มเทในการทำงาน และเคารพกติกา และเต็มที่มากๆ เราก็ประทับใจเขา เขาเป็นคนมีน้ำใจมากจริงๆพี่ไปเยี่ยมเขาครั้งแรกราวกลางปี หกสี่ คือเมื่อประมาณ หกเจ็ด เดือนที่แล้ว ไปเยี่ยมเขาที่บ้านที่กรุงเทพ ตอนนั้นเอกก็ดูดีเหมือนเดิม พอเห็นเขาดูดี เราก็โล่งใจไปนิดนึง ซึ่งตอนนั้นพอคุยกันก็กอดคอกันร้องไห้ทั้งสองคนเลย แต่เขาไม่ได้พูดอะไรมาก เพราะตื้นตันกัน เราเองเห็นเขาป่วยก็สงสาร เอกจากชีวิตที่รุ่งโรจน์ สร้างบุญอะไรต่างๆไว้เยอะมาก ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับเขา แต่เรื่องนี้เขาป่วยเขาก็ไม่ได้บอกใคร และพี่ก็ไม่กล้าถามอะไรมากเรื่องการป่วย ก็คุยกันปกติ เหมือนเราไปเยี่ยมเขา และเขามีกำลังใจมากมายพรโคลีเซียมเล่าต่ออีกว่า ตอนนั้นไปเยี่ยมครั้งแรก จากนั้นครั้งที่สอง ราวๆเดือนพฤศจิกายน หกสี่ คือเราโอนเงินไปทางหม่อมท่าน เพื่อช่วยเหลือค่ายาของเขา เข็มหนึ่งประมาณแสนแปด สอบถามไปทางภรรยาของเอก เขาก็บอกว่าอาการดีขึ้น เราก็สบายใจ แต่ไม่รู้ว่าหมอนัดเขาเมื่อไหร่ยังไง ทราบแต่ว่าก็ยังรักษาปกติต่อเนื่อง เอาจริงๆ เอกเขามีความกังวลใจ ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นแบบนี้ เราก็ได้แต่ปลอบใจเขา บอกว่าเอกอย่าคิดมากนะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เพราะมีหลายคนมอบกำลังใจให้ และหม่อมท่าน รวมถึงท่านมุ้ยก็สนิทสนมกับเอก ท่านดูแลเอกอย่างดีส่วนงานในวงการของเอก คือเขาไม่ได้รับงานมานานพอสมควรแล้ว เอกคงอยากรักษาตัวเองให้หายดีก่อนมากกว่า และเรื่องที่เขาไม่บอกใครว่าป่วย เพราะเขาไม่อยากรบกวนใคร และไม่อยากให้ใครเดือดร้อน ไม่อยากให้ใครทุกข์ใจแทน เขาคิดแบบนั้น เพราะเอกคิดว่าถ้าทุกคนรู้จะทุกข์ใจไปกับเขา เขาเป็นคนดีมากๆ พี่เองก็ขอให้เขาหายไวๆอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ต้องผ่านไปอยู่ดี พี่บอกเขาตลอด และก็สวดมนต์และอวยพร ขอให้เขาหายวันหายคืนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม